ตอนท้องพี่ปุ๋ยทานกาแฟไหมคะ พี่ปุ๋ยกินตอนหลังจากไตรมาสแรกค่ะ ไตรมาสแรกก็คือสามเดือนแรกเนาะ พี่ปุ๋ยกินหลังจากไตรมาสแรกค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กินตลอดเลย เพราะว่า ตอนที่ไปฝากครรภ์เนี่ยเขาก็จะมีอบรมสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ เขาก็จะมีนักโภชนาการโรงพยาบาลนะคะ มีพี่พยาบาลเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์แล้วก็การทานอาหารต่างๆนะคะ ก็ มีคนถามว่าตอนท้องเนี่ยกินกาแฟได้ไหม เพราะว่าเขาติดกาแฟมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีกาแฟเนี่ยเขาไปต่อไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเขาตื่นไม่ไหวเขาทำงานไม่ไหวประมาณนี้ค่ะ ก็ นักโภชนาการของโรงพยาบาลที่ไปฝากครรภ์นะคะ เขาก็บอกว่ากินได้ กินได้เลยนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นกาแฟข้างนอกนะคะ ให้รับประทานได้วันละหนึ่งแก้ว ก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่า สามร้อย มิลลิลิตร ไม่เกินนี้ เพราะว่ากาแฟมันโดสมันเขาเรียกว่าอะไร ความเข้มข้นของคาเฟอีนมันไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยกินกาแฟของตัวเองซึ่งมีคาเฟอีนน้อย พอกินกาแฟของตัวเองที่มีคาเฟอีนน้อยเราก็เลยเราก็เลยรู้สึกดีกับกับกาแฟเรามากนะคะ เพราะว่า คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยคือหัวใจก็จะเต้นเต้นเร็วอยู่แล้วเนาะ ก็คือเหมือนกับ ร่างกายมันต้องใช้พลังงานเยอะอะค่ะ เพราะว่ามีน้องตัวเล็กอยู่ในท้องอย่างเงี้ย แล้วพอเรากินกาแฟไปอีกนะ จะยิ่งทำให้คุณแม่หัวใจเต้นเยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าคาเฟอีนมันจะกระตุ้นให้หลอดเลือดมันสูบฉีดนะคะ